สวัสดีครับพ่อพี่น้องปองปายสุภูสกุลครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมสวัสดียามเช้าอยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับ ช่วงนี้กับช่วงว่างงานคือเก่าครับพี่น้องเอ้ย นะครับฝากไว้นะครับสำหรับบนสายัณต์ซาวด์1997เวทีเครื่องเสียงรถแห่ภาพยนตร์นะครับเด้อมีทุกชุดทุกหน่วยทุกราคา นะครับ ว่าจะเป็นราคารถแห่ราคารถ เวทีรถเครื่องเสียงยังมีเบิดครับผมพี่น้อง ราคาเป็นกันเองโทรมาได้ครับ กับอาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ ไง ที่เครื่องเสียงจอดเต็มคือเก่าครับขนาดเป็นวันเสาร์อาทิตย์เลยพี่น้องเอ้ยงาน สมัยนี้งานอึดอันยาครับเศรษฐกิจเฮาบ่ทันดีปานใดเนาะเครื่องเสียงก็หลาย ผู้กำลังจ้างเฮาก็ บ่ค่อยหลายเนาะครับเนาะ เศรษฐกิจเขายังบ่ทีอดทนเอาสักหน่อยนะครับผมอีกบ่โดนนะครับเศรษฐกิจจะดีแน่นอน นะครับ วิธีเครื่องเสียงนี่ ราคาหน่อยราคาหลายมีเบิดตามงบตาม กำลังศรัทธาของผู้จ้างผู้ว่าจ้างครับผมเสียเอาราคาหน่อยราคาหลาย นะครับ แล้วก็ ติดต่อกันเข้ามาเลือกกันเข้ามาจากไหนเวทีซำใดไปเสริมสรองในงานต่างๆนะครับ นะครับ บนไซน์ซ่านี่รับงานตลอด24ชั่วโมงนะครับเด้อโทรมาโดดครับอยากได้ ราคาซำใดตามกำลังศรัทธาของพี่น้องครับผม รถแห่ ใหญ่รถแห่น้อย เครื่องเสียงเวทีหน่อยเวทีใหญ่มีเบิดครับผม แล้วก็นักร้องเลือกได้ทั่วฟ้าเมืองไทยนัก แดนเซอร์นักดนตรีมีเบิดครับผมพี่น้องครับผมจะใส่วงใด โทรกันเข้ามาปรึกษากันเข้ามา เพิ่นจอดเต็มโกดังคือเก่าครับผม มันนี้ก็มีออกงานแหน่จังน้อยอยู่ประมาณ1คัน1หน่วยหน่วย6ออกงานครับหน่วย3ส่วนนนทสองเอามืออื่นจะเดินทางไปที่ อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญไปลงให้กับ รอดเอ็นร็อกนะครับผู้ว่าไทยบ้านหมดทีมงานผู้ว่าไทยบ้านน้ำแน่ นะครับที่การกาชาดมา อำนาจเจริญนะครับพรุ่งนี้พบพอกันครับผมนะครับทีมงานจะเดินทางออกตอนพรุ่งนี้ตอนเช้า ถึงประมาณ 3-4 โมงเช้าก็ตั้งปั๊บเดียวบ่าย 2ก็ได้ สามารถแล้วเรียบร้อยทดสอบเสียงได้เลยครับผม นี่ครับพี่น้องเอ้ย ใส่สารสนุนบนสายอินสานเลยครับเด้อเพราะว่าช่วงนี้เงียบครับเงียบเป็นเงียบครับผม บนสายอินสานเขามีภาพยนตร์เขาก็มีหนัง เวทีชุดหน่อยชุดใหญ่ชุด เวที รถเป็นเวทีก็มีแต่พอเครื่องเสียงก็มีครับไฟแสงสีเครื่องปั่นไฟก็มีครับผม อยากได้หยังกะเลือกกันเข้ามา โทรกันเข้ามาปรึกษาหารือกันก่อนหรือมาจ้างอยู่นี่ก็ได้ครับนี่เป็นออฟฟิศนี่สำหรับรับ งานผู้ว่าจ้างมาจ้างนี่นะครับ หมองออฟฟิศอย่างดีเสร็จเรียบร้อยแล้วหมองรับแขกผู้มาว่าจ้างหมอดอกหมอดำเนาะครับเนาะ อ้าวอย่างไรก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับผมที่รับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับคลิปนี้เอาไว้สามีเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ